สวัสดีค่ะลินยรัตน์โชติมยุราพันธ์นะคะหรือเรียกว่าลินนี่ก็ได้นะคะ วันนี้ก็มีคนถามลินนี่เข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าความสำเร็จมันต้องมีหลักฐานโชว์สิลินนี่นะคะ วันนี้ลินนี่ก็ทำตามความเรียกร้องเลยนะคะ ก็เอาหลักฐานมาโชว์พี่ๆดูนะคะ ว่าวันนี้ลินนี่ทำแล้วได้จริงนะคะลินนี่ทำโปรเจกต์ที่เนี่ยมา 5 เดือนแล้วนะคะ ก็รับรายได้ไปแล้ว1.7 ล้านนะคะปลดหนี้ไปแล้ว 1 ล้านบาทนะคะ เพราะที่นี่มันคือโปรเจกต์ปลดหนี้นะคะเนาะและวันนี้ก็มีนะคะ เงินสดนะคะ อยากจะมาให้พี่ๆนะคะ ได้เห็นเป็นหลักฐานนะคะว่าเราทำเราได้จริงนะคะ และที่สำคัญงานที่ลินนี่ทำเนี่ยนะคะ ใช้ระบบออนไลน์ 100% นะคะ โดยที่เราเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปประชุมไป center เลยนะคะ สามารถทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นรายได้กระเป๋าที่ 2 ที่ 3 ของเราได้เลยนะคะทำไมตัวลินนี่เองเนี่ยถึงประสบผลสำเร็จที่เนี่ยเร็วแล้วก็ไวจังเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่ายุคนี้มันเป็นยุคของออนไลน์ เงินมันอยู่ในอากาศนะคะ และที่สำคัญนะคะลินนี่เลือกธุรกิจด้วยนะคะ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจสีขาวนะคะ ผ่านสคบนะคะสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือบริษัทอินดีมกรุ๊ปนั่นเองนะคะ ผู้บริหารประธานของเราก็คือคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน ต้องบอกเลยว่าต่อให้วันนี้เราไม่เก่ง เราไม่มีประสบการณ์ เราไม่มีความรู้นะคะ เราก็สามารถประสบผลสำเร็จได้นะคะ เพราะที่นี่เขามีพี่เลี้ยง เขามีโค้ชเขามี mentor ให้ แล้วก็มีระบบเรามีเครื่องมือ support ให้นะคะ สามารถทำงานเนี่ยนะคะ วันหนึ่งแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ใช้ระบบออนไลน์เนี่ยนะคะ 100% นะคะ ต้องบอกเลยว่ามันก็คือโอกาสแหละนะคะ หลายๆคนมองว่าแล้วเข้ามาเนี่ยนะคะ จะต้องสมัครเข้ามาหรือเปล่า ต้องใช้เงินลงทุนหรือเปล่านะคะเนาะ วันนี้นะคะ การที่เราจะลงทุนเล็กลงทุนน้อยลงทุนอะไรก็ตาม วันนี้ให้เราดูความคุ้มค่ากันนะคะว่าเราทำลงไปแล้วเราลงทุนแล้วเราได้อะไรกลับคืนมาหรือเปล่านะคะ สิ่งที่ลินนี่ทำมาแล้วมันแลกมานะคะ กับการปลดหนี้มานะคะ1ล้าน แล้วก็เงินสดตรงนี้ 700,000 บาทนะคะ นี่คือหลักฐานความสำเร็จจริงๆนะคะ วันนี้นะคะใครสนใจนะคะ โปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะคะ ทางเลือกทางรอดแบบนี้นะคะ ในยุคเศรษฐกิจที่เป็นโควิดเนาะนะคะ ออกจากบ้านไม่ได้นะคะ เจอปัญหานู่นนี่นั่นนะคะ วันนี้นะคะอินดีมคือคำตอบนะคะ ก็ติดต่อคนที่แชร์ลิงก์แชร์คลิปนี้ไปนะคะ เพราะพี่เขาจะเป็นโค้ชเป็น mentor พาพี่ไปสู่ความสำเร็จนะคะ ต้องบอกเลยว่ามาเจอกันที่ความสำเร็จที่นี่นะคะเนาะตัวลินนี่เองก็ทำแล้วแล้วได้จริงนะคะ นี่คือหลักฐานความสำเร็จจริงๆนะคะ แล้วมาสำเร็จด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ